หน่วยที่ ห้า บริการเครื่องดื่มแบบมืออาชีพ ต้นทุน สุขอนามัย อาจารย์อนุชายุ่งยั้ง วิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ พีเทค
สาม หน่วยย่อยดำเนินงาน Front Back Bar ขั้นตอนเสิร์ฟตามลำดับ คิดต้นทุนเครื่องดื่ม และกำหนดราคา ประยุกต์หลัก GMP HACCP และ Sustainability
ดำเนินงาน Front Bar Back Bar ขั้นตอนการเสิร์ฟตามลำดับ การดำเนินงานบาร์อย่างมืออาชีพต้องแยกออกเป็น สอง ส่วนหลักคือ Front Bar และ Back Bar และมีขั้นตอนการเสิร์ฟเครื่องดื่มอย่างเป็นระบบ เพื่อให้บริการมีคุณภาพ รวดเร็ว และปลอดภัยทั้งในเชิงสุขอนามัย และการบริการลูกค้า
หนึ่ง. การดำเนินงาน Front Bar Back Bar ช่องตัวอย่าง ตัวอย่างการจัด Front Bar Station Speed Rack ด้านหน้าใต้เคาน์เตอร์ จัดวางเหล้าใช้งานประจำ เช่น วอดก้า จิน รัม ice bin ถังน้ำแข็ง พร้อมที่ตักน้ำแข็งแยกจากมือ garnish tray มะนาว มิ้นท์เชอร์รี่ ส้มฝาน เป็นต้น Bar Tools Zone Jigger Shaker Bar Spoon Strainer เป็นต้น Sink ทับ waste dump ล้างอุปกรณ์ ทิ้งของเสีย เช่น มะนาวใช้แล้ว Glassware Section แก้วที่ใช้บ่อย เช่น Highball Martini ช็อต เป็นต้น ช่องตัวอย่าง การจัดวาง back bar อย่างเป็นระบบ ชั้นบนสุดคือเหล้าที่ใช้โชว์ เช่น ขวดพรีเมียม ชั้นกลาง เครื่องดื่มที่ใช้บ้าง เช่น เวอร์มิวต liquor ชั้นล่าง เป็นสำรองวัตถุดิบ หรือขวดเปล่า เครื่องมือไม่ใช้บ่อย
สอง. ขั้นตอนการเสิร์ฟเครื่องดื่ม ตามลำดับงานบาร์มืออาชีพ A ก่อนบริการ Pre-Service เตรียมวัตถุดิบ ผลไม้ น้ำเชื่อม น้ำแข็ง ตรวจสอบอุปกรณ์ แก้วสะอาด เชคเกอร์ jigger เช็ดบาร์ให้สะอาด และจัดเครื่องดื่มประจำวัน B ระหว่างบริการ หนึ่ง. รับออเดอร์ สอง. เลือกแก้วที่เหมาะสม สาม. เตรียมตกแต่ง สี่. ผสมเครื่องดื่ม ห้า. เสิร์ฟอย่างเหมาะสม หก. เก็บล้างหรือจัดโต๊ะ สี่. หลังบริการ ล้างอุปกรณ์ ตากให้แห้ง ตรวจนับวัตถุดิบคงเหลือ ทำความสะอาดพื้นที่ทั้งหมด บันทึกปริมาณเครื่องดื่มขายได้ เหลือ และสูญเสีย
คิดต้นทุนเครื่องดื่มและกำหนดราคา การคิดต้นทุนเครื่องดื่ม และการกำหนดราคาขาย เป็นกระบวนการสำคัญในการบริหารงานบาร์เพื่อให้ได้ทั้งคุณภาพเครื่องดื่ม และกำไรทางธุรกิจอย่างเหมาะสม นักเรียนควรเข้าใจหลักการคำนวณต้นทุนต่อแก้ว และการตั้งราคาขาย โดยอิงจากต้นทุนและตลาด
หนึ่ง. สูตรคำนวณต้นทุนเครื่องดื่มต่อแก้ว Drink cost per serving สูตร ต้นทุนต่อแก้ว เท่ากับ ราคาวัตถุดิบแต่ละชนิด หารปริมาณรวมที่ซื้อ คูณกับปริมาณที่ใช้ในสูตร ตัวอย่างการคำนวณ สูตร Mocktail Citrus Sparkle น้ำส้ม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง ลิตร เท่ากับ สี่สิบ บาท โซดา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง ขวด สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เท่ากับ สิบ บาท น้ำเชื่อม ยี่สิบ มิลลิลิตร หนึ่ง ลิตร เท่ากับ หกสิบ บาท ใบมิ้นท์หนึ่งก้าน ยี่สิบ บาทต่อ สิบ ก้าน วัตถุดิบ ราคาต่อหน่วย ปริมาณที่ใช้ ต้นทุนต่อแก้ว น้ำส้ม สี่สิบ หาร หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อมิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เท่ากับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท โซดา สิบ หาร สามร้อยยี่สิบห้า เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์เจ็ด บาทต่อมิลลิลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เท่ากับ สามจุดศูนย์เจ็ด บาท น้ำเชื่อม หกสิบ หาร หนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก บาทต่อมิลลิลิตร ยี่สิบ มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์ บาท มิ้นท์ ยี่สิบ หาร สิบ เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ บาท หนึ่ง ก้าน เท่ากับ สอง บาท
สูตร ราคาขาย เท่ากับ ต้นทุน หาร เปอร์เซ็นต์ต้นทุนเป้าหมาย ประเภทธุรกิจ เปอร์เซ็นต์ต้นทุนเฉลี่ย ร้านอาหารทั่วไป สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาเฟ่บาร์พรีเมียม ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรงแรม ห้า ดาว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สายอาชีพเพื่อการเรียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำสำหรับฝึกสอน ตัวอย่างการตั้งราคาขาย ต้นทุนต่อแก้วเท่ากับ สิบจุดสองเจ็ด บาท เป้าหมายต้นทุนเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายเท่ากับ สิบจุดสองเจ็ด หาร ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ปัดเป็น สี่สิบห้า บาท
ปัจจัยเพิ่มเติมในการตั้งราคา ปัจจัยตัวอย่าง กลุ่มเป้าหมาย นักเรียน นักท่องเที่ยว ผู้บริหาร ทำเลร้าน ตลาดนัด ศูนย์อาหาร โรงแรม ความพิเศษของเครื่องดื่ม วัตถุดิบออร์แกนิก สูตรเฉพาะ เทคนิคผสม ต้นทุนแฝง ค่าแก้วตกแต่ง หลอด น้ำแข็ง ค่าแรง
สบู่สีน้ำเงิน หนึ่ง หลักการ จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice สำหรับงานเครื่องดื่ม จี เอ็ม พี คือ หลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อให้ได้สินค้าสะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เครื่องหมายถูกตัวอย่างการประยุกต์ในงานบาร์ หัวข้อ จี เอ็ม พี แนวทางการประยุกต์ในงานบาร์ สถานที่สะอาด เคาน์เตอร์บาร์ต้องไม่มีคราบหรือซอกฝังเชื้อ สุขลักษณะพนักงาน สวมผ้ากันเปื้อน ตัดเล็บ ห้ามใส่เครื่องประดับ อุปกรณ์สะอาด แก้ว เชคเกอร์ จิกเกอร์ ต้องล้าง ฆ่าเชื้อ และเก็บแห้ง การเก็บวัตถุดิบ แยกของสด แห้ง ในตู้เย็นอย่างถูกต้อง วันหมดอายุชัดเจน การล้างมือ มีจุดล้างมือก่อนเริ่มผสม และหลังสัมผัสขยะหรือผลไม้สด
จุดควบคุม ซี ซี พี ความเสี่ยงที่อาจเกิด วิธีควบคุม น้ำแข็ง ปนเปื้อนจากมือหรือถังไม่สะอาด ใช้ที่ตักน้ำแข็งเท่านั้น ไม่ใช้มือ ผลไม้ตกแต่ง พื้นผิวสกปรก หรือมีสารตกค้าง ล้าง แช่น้ำเกลือ หรือโซดาก่อนใช้ แก้ว มีคราบลิปสติก หรือล้างไม่หมด ตรวจสอบก่อนใช้ทุกครั้ง อุปกรณ์ ปั่นหรือบด เชื้อจุลินทรีย์จากคราบเก่า ล้างทันทีหลังใช้ ตรวจสอบความร้อน น้ำเชื่อมหรือน้ำผลไม้ หมดอายุหรือเก็บในอุณหภูมิไม่เหมาะ ใช้ขวดปิดสนิท ติดฉลากวันผลิตหรือหมดอายุ
สาม Sustainability ความยั่งยืนสำหรับธุรกิจเครื่องดื่ม Sustainability คือการดำเนินธุรกิจที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และใส่ใจต่อสังคม แอะแนวทางประยุกต์ หมวด แนวทางความยั่งยืน วัตถุดิบ ใช้ผลไม้ท้องถิ่น วัตถุดิบตามฤดูกาล บรรจุภัณฑ์ ใช้แก้วจริง หลีกเลี่ยงพลาสติก ใช้หลอดกระดาษหรือโลหะ น้ำแข็งหรือพลังงาน ลดการผลิตเกินความต้องการ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงาน ขยะจากผลไม้ นำเปลือกผลไม้ไปทำน้ำเชื่อม คอมโพสต์ หรือ ดี ไอ วาย ตกแต่ง น้ำดื่ม
ใช้น้ำกรองแทนน้ำบกพลาส
ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันในบทที่ ห้า